สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน
มีพนักงานอยู่
บ่สิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มากินข้าวอยู่ห้องน้องชายพี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อลาบมากิน ซกเล็ก <laughs> สบายดี
สบายดี
เบิ่งน้องกับอ้ายพี่น้องเอ้ย กระดูกคนละเบอร์ ส่ำช้างกับม้าพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
โอ้ย อาหารยามแลงพี่น้อง หากัน มื้อนี้เลิกงานค่ำแน่พี่น้อง เพราะว่าฝนตก รถกะติดพี่น้องเอ้ย
เอา ยับเอา
เพื่อเคลียร์ของอยู่ในร้านกะค่ำ มา มาพี่น้อง มา มาจวดๆ นำกันพี่น้อง
กินก้อยมา
กินก้อย กินก้อย บ่มีตั่ง บ่มีตั่งตั้งพี่น้องเอ้ย เอาแบบนี้เลย
เอา ยับมา
ราคาหนาแล้วเว้ย
<laughs>
ลมบ่
ฮะ
กับลมโลนๆ นี่กูย้าน ย้าน
โอ้ย มันอันนั้นไหม
เดี๋ยวดูเลย เออ อยู่แหละ ยังวางวันแหละ โอ้ ตกกระโตกก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มาอยู่หลายปี ซื้อกระโตกใบหนึ่งก็บ่มี สบายดีพี่น้อง สบายดีที่
สบายดี
ทุกท่านเด้อ มา มาพี่น้องมา
ใส่ไมค์บ่
ฮะ
ใส่ไมค์
บ่ใส่ก็ได้ดอก ดังอยู่แล้วเสียง
เออ
เบิ่งครับ กะปิ บ่ได้มาแต่ไกล ได้มาแต่เวียดนาม บ่ได้นะกะปิ
กะปิเวียดพี่น้อง
เบิ่งก่อนนะ ใส่คักๆ เบิ่งพริกดิบนี่เว้ย โอ้ เต็งเอา ลืมเอากระเทียมโทนมากิน
เฮ้ย กระเทียมมีหัวใหญ่อยู่เด้ ไอ้กระนี้นี่
กระเทียมโทนมาเลย
เฮ้ย กระเทียมบ่มี
กระเทียมโทนมาเลย
เอาบ่
กระเทียมเว้ย มา
หัวกระเทียมใหญ่มีเด้
เอาลูก มา พูดใหญ่ๆ ดีเนาะ
เอา
เอาไว้อีกต้นเฮ้ย
ปกติเราหาเวียดนามบ่นะ บ่หาตลาด
บ่
เสียงออกนะ เห็นอยู่
อ่ะ พี่น้องมา มา กินก้อย
ว้าตัว เผ็ดเลยโอ้เยี่ยม
อืม
ซื้อกินผู้เดียวซื้อหลายโพด
อืม
หลายโพดมาตุ
ซื้อเผื่อเมีย บ่จักว่าจะกินหยัง มาแล้วขี่ไปโอ้ซื้อก้อยแล้ว
ก็คือมาม่า
อืม
ซื้อมาเป็นว่า
กินมาม่าเหลือเงิน20 บาทในกระเป๋า
เอาเงินไปใช้เบิด
ประหยัด
อืม
ลูกยังเป็นหนี้
ประหยัดเอาเลย
เป็นหนี้วิทย์หนี้ไม่แห้งหรอก
มาพี่น้องมา
ที่ผมไปดูนะคุณนะ โอ้ยรถติดน้องครับ
เฮ้ยเอาให้เจ้า ทางด่วนอ่ะ
ไปกับพี่อัดนี่โอ้ยลงถีบจะชนตะลุจักกับพวกแห้งมาเส้นทางเป็นผันเลย ขึ้นลงขึ้นลงทางด่วน แต่เราเคยไปเลยนั่นสิเฮาครับโอ้ โอ้ยซอยจุจากมือน้อยเนาะ
อืม
เงินออกก่อนก็ซอยซื้อมาเห็ด
ซื้อจากโลกได้ ซื้อเห็ดที่เห็ดสุกนำ
อืมสมัครแค่
โอ้ย
เด้อ FC ทางกรุงเทพทางสวนจตุจักร ทั้งนุ่นทั้งเมืองเลย ทุกหมองทุกบ่อนเนาะที่เขามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน
มันคมเป็นไรวะ มันคมอ่ะ
ขม
บอกผม
บ่ขม
มันบ่คม ได้ปะ
ใช่
เอากินคมเลยเฮา
อ๋อบ่คมหลาย
พอแล้ว อย่ามันคมเกิน แต่เฮาคมเกินก็กินได้
มันคือคมบีงัวบ้านเฮาได้
โอ้ยไปกินอยู่ลำลูกกาคมจนอันนี้สั่งคม
เขาเห็ดใส่โต๊ะบ่ได้สังคม
อืม คมเต็มที่เลยเด้อวะ มา แบก <laughs> กินบ่ได้ <laughs> โอ้โหกินเฉยเนาะ
บ่ไปกินข้าวหน้าเป็ดอยู่บางใหญ่นี่โอ้แซ่บขนาดละ
อืม นี่ตับพี่น้องครับ
แล้วแบบเจ้าของสั่งแล้วกินไม่ได้อะ หัวแขกๆบัดเวลาเขาสั่งเจ้าของกินไม่ได้จุ่ม
อืม
บ่ลาบนะ
อืม
ถ้าร้านได้เขาเฮ็ดแบบต้นตำรับแบบโบราณน่ะแซ่บหนึ่งมากเขาคั่วเอง ก็ต้องใช้ข้าวเหนียวคั่ว ข้าวเหนียวมันสิบ่แข็งเวลามันถูกน้ำมันสิอ่อน
อืม
ข้าวเจ้านะว่า กินเป็นน้ำยำแตกปุปิปุปิ เขตกรุงเทพเนี่ยอาหารอีสานเฮ็ดแซ่บ ทั้งเขตสายใต้ แต่มันก็ บ่ปานใด
ไปแล้ว
คนใต้มันบ่คือให้ลาบอีสานก่อน เขาคั่วเขาหมองจนกินบ่ได้เลยเขาลงไปนะ
ไม่คืออยู่เมืองกาญนี่ ก็กินแต่ต้ม ลาบบ่เป็นตากิน
ไปการจะนะมันนะโอ้ย สั่งกินผัดเก่ง เผ็ดจนหู จนแดง
อืม
พี่อันนะเหือเต็มหน้าโอ้ยบ่ไหวแล้วเราอะเผ็ดแห้งเว้นเว้นเราอะเผ็ดเผ็ดเผ็ดเลย นั่งกินข้าวบรรณาซึมๆเลยหนึ่งเนาะโอ้ยแป๊ดๆเลย มื้ออื่นบ่เป็นสิไปสุวรรณภูมิพี่น้องเพราะว่า
ชัยภูมิ
ชัยภูมิบ่
เออสุวรรณภูมิกับสนามบินนั่นแหละ
ชัยภูมิ ไป บ้านเจ้บ้านพี่ฮัทเพิ่นชวนให้เก็บกระเป๋าเสื้อผ้ามื้ออื่น เพิ่นชวนมาเที่ยวบ้านนำ บ่เว้นเมื่อก็สิอาบน้ำเก็บเสื้อผ้ารอมื้ออื่นก็ลากกระเป๋าเดินทางเลยพี่น้อง ไกลอยู่หมู่บ้านเรา
ครึ่งหนึ่งกับทางเมื่อบ้านเฮา
อ้าโธ่เอ้ยบัดเดี๋ยวไปเที่ยวไกลแล้วบัดพี่น้อง
จากนี้ประมาณ 300 ถึง 400 โล
บ่มาทางด่วนจากกรุงเทพฯ ก็โทรเอาก็ได้ ไปคู่เส้นซะว่า
โอ้ย
เอาลองเด้
แล้วคือเมือดุแท้
เมือขึ้นบ้านใหม่เขาบอก บ้านใหม่
บ้านไหน
บ่รู้
อยู่บ้านไงมื้อนี้ เห็นบ้านนั่นเด้ บ้านเขาเฮ็ดแบบเขาวางขายเด้ หลัง 200,000 ปลายบาท
ฮะ
หลัง 200,000 กว่าบาท
บ้านนะ
ห้องเดียว โอ้ยว่ะ อยากได้ส่ำนั้นแหละ เป็นนี่แล้วว่ะ
มันออกแล้ว ที่โรงเรียนเบิดออกมา
เฮ็ดเองห้อง 200,000 นั่นลูกพี่ เออว่ะ เอิ้นเฮียก็มาเอิ้นนะ ให้เอิ้นกันเองเลย กันเองมันจังรู้สึกดีต่อใจเรา บ่ต้องเกรงใจ แบบคนกันเองกันเองเลยนะ
เราเป็นคนง่าย
ๆ คนง่ายๆ เนี่ย เป็นคนอีสานกัน
ของเพื่ออะไร
พี่น้องเอ้ย
มันเป็นของเพื่อน
เพิ่นบ่ให้เอิ้นแบบ โอ้ย เฒ่าแก่เอิ้นเฮีย บ่มัก เอิ้นแบบ เอิ้นพี่ เอิ้นลูกพี่
คนกันเอง
ลากไปได้นะ พี่น้อง มาเนี่ยสมมาพาควรแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศ พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
สบายดี